แกงบ่เฮ็ดแนวใดแกงจักหน่อยเนาะ
เออแกงจักหน่อยแล้วเหรอ เปิดมาก็เว้ากันนุ่มอิ่มเลยพี่น้องแกงบ่แกงแกงบ่แกง
แกงจักหน่อย โอ้กินข้าวกับหยังสิ
ปิ้งซีดเลยแล้วก็ปิ้งซีดนั่นแหละมาพี่น้องมาหันหน้ามาพี่มา หันหน้ามาหาเราสบายดีพี่น้องสบายดี พี่น้องจ๋ายุงกินหลายมือเลย นี่นี่ ตุ่มนี่อันตรโหดเกินพี่น้อง มาข่าวการข่าวงานเขาต่อพี่น้อง มุมมันบ่ได้พี่น้องบอนเคยตั้งกล้องแล้วมันฝนตก
ว่า
เหี่ยงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว
จ้าใหญ่ก็ยังไห้ว่าว่าเป็นหยัง เป็นหยังแม่ถามนะเป็นหยังจังไห้รถเป็นหยังไผเห็ด ไผลูก สมบ่ สมเฮ็ดหยังเฮ็ดอัน เฮ็ดโทนเฮ็ดหยังเฮ็ดเขาก็ได้นะเฮ็ด
เขาไปหาอะไรเขาคือได้
บ่ใช่เฮ็ดโทนดอกเดียว
ก่อนอื่นปอกแกงก่อนนะแม่ สอบคนบ่วะ ปอกแล้วเพื่อสิแล้วปอกอะ ตายหน่อย
เออบ่อยากนอนแน่ไดเนาะเลิกดื่นบ่นอนมันก็อยากนอนตัวคน
เจ็บมือพี่น้องเอ้ย น้อยก็น้อยเรียรอเนาะยายเนาะ อึดบ่แม่
อึดอึดอันนั้นกระเพาะกูมันบ่เห็นหุ่ง
สอบยายกะ บ่อันไปปล่อยเก้าบ่จะเห็นเงินน่ะ
เออก็สิไปปล่อยเก่ารถจะเห็นเงินถ้าบ่ไปปล่อยเก่าคือสิบ่เห็น
ถือเงินไปแต่สุดก่อนบ่พี่น้องเบิ่งคลิปคืนตั้งแต่จักมือ ไปประเทศเงินเพิ่นเหีย
ใส่ถุงเสืองมอยู่ของโทรศัพท์ก็ใส่ถุงเสือก็ใส่ถุงยางคือกันมาบัดดัง งมบัดดังกันถุงยางดังอยู่เนาะก็ว่าเงินยางมาแล้วเพราะว่า
อืม อืม
แต่โทรศัพท์ก็ใส่ถุงในเงินก็ใส่ถุงนอก เลยเหี่ย
เออบอนเฮียน่ะก็แป้นบ่แม่
โหก็บอกแฟนแหละ
ไป ไปปล่อยเก่าอีหลีรอจังหวะเงินเชียร์ก็เห็น มันมืดตื้อๆเลยเนาะเขาไปในดงค่ะเนาะ
โอ้ยมือมือคือกลางคืนนี่โอ้ยกูเอาโคมมาเด้คันแนวนี่รู้จักในนี่กูเอาโคมมานำว่ะ มืดแห้งนี่รถดอนกูเขาน่ะถุงเอ้ย
แห้งแล้วเบิ่งอยู่นอกก็ยังพอแห้งเลยไปเขาดงหน่อไม้นี่แห้งกระเต็กเลยจ้ะ
เป็นหยังจังบ่สัญญาณบอกเนี่ยตาตาว่ามันแล้วนี่มันก็ต้องถือโคมแต่ว่ามันว่า สัญญาณบอกกันแน่ว่าถือโคมเด้อว่าจ้ะ
ให้เสร็จหาอีกได้สู้พัฒนานะสู้
อะไรมีเท่าไรๆจังไปทางใดมาจ้ะ
จักไม่เห็นตัวนี้ จักว่าใช้เบิดมีดหลายหลาย
เรื่องมีก่อน
โอ้ยน้อยแท้ เจ้าก็เอามาหน่อยได้
ตั้งใจจะเอามาแกงอันนี้เนาะ
เอา ต้องทำได้ปะเนี่ยต้มอีกแล้ว
ต้มอีกแล้วมันมีอะไรไม่ต้มอีกแล้ว
ต้มอีกแล้วพี่น้อง
ทานอีกแล้ว
หมดทานอีกแล้ว
บ่ต้มบ่อันนั้นปานใดดอกไม้ใหม่นะมันบ่คือหน่อไม้แนวอื่น
ทานเราก็ไม่
บกน้ำหนึ่งมันก็กินได้แล้ว
ทานเราก็จะหมดแล้ว เป็นนัวเราก็หมดแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย อะไรร้อย โอ้ยลูกโคเลยแม่เอ้ยโคนเฮานะ ไปก็เด้อไปก็เด้อเอาลูกลงตกอูแท้ๆตกอูแท้ๆหมกเอ้ยลูกเอ้ย
บ่ได้เห็นพี่ช้างดอกกูนี่ ตัวเองไปหามาแล้วก็ตัวเองเฮ็ด
โอ้ยลูกนางพะวอแหละนี่นะอุ้ย
หลานก็ได้ ลูกก็ดี
มากับป้าซ้ายอูไปปอกหน่อไม้มึงกว่า ไอ้นางสายนี่ลูกเด้อ ไอเดียวกับบ่มาเอาน้องให้โอ้ตะกาวยังพอได้ย้อน
มันยังขาไปชวนน้ำอยู่
นาน
ไป ไปและไปและอยู่ เครื่องเครื่องไม่ปวด
วะมันบอกให้มาหมุนเขาจ้ะ
อีโมดบ่อยู่
ไปเลยขึ้นเพื่อน
ตั้งแต่อีโมดบ่อยู่นะบ่ได้ไปทางไหนเอาน้องให้ก็ได้ อีโมดมาหลดรีบกินกันนำอีโมดโอ
ตกก้ระป๋องแล้วมึงน่ะไปลูกไป
ย
ไปขึ้นเพื่อนไป
เอาน้องตะอื้อตะแอะได้ตะกี้นะมันได้ย้อนได้บักเดียวนะ หมดเอ
โน่ตกกระป๋องแล้วประหลับมานะ
้ย
อันนี้ก็บ่พอได้ยอดยัง หามาให้กินแล้วก็ซ้ำเฮ็ดให้กินก็บ่ได้
โอ้
โอ้นั่นไหนแม่
ย
โว้ย
พี่เวียไปอยู่ข้างหน้า โพดมึงกับน้องลอย
เป็นยัง
โคตรอีหลีโลนี่นะฮะก็มานั่งปอกเขาไม่ท่านพอได้จักดวง
ลูกเบ้อยู่มาฮบมาฮบอยู่
โอ้ยอุ้ย
ผัดลูกนั่งเลยพะโวพะเวเลย โอ้ย สิบ่ให้ทำมาหากินอีหลีนี่ ให้มันได้หมดอิสุกี้มึงนะ พี่พ่อก็กินน้ำบ่ได้ได้นี่เนาะ
อย่างนี้
ยังซีนก็บ่ได้ให้เรากินดิบบ่แม่ เราก็มาลอมจมเจมแล้วก็ไปแล้ว จักโมงมาคืน
เที่ยงคืน กินเรียบร้อย
บ่กินสิได้บ่
เราไปไปบ่ได้ก็สิไปนะกูว่าก็หักตัวเองกว่าหมู่ละบ้า ตัวเองมันบ่อันนั้นอยู่มันไป ไปแล้วมันก็กินได้นั่นนี่
เจ้าบอกกินว่าเฮ็ดบ่ได้ ปอกหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง เราเอาซี่ใหญ่ๆมาปอกมัน มันมืดแล้วนี่เนาะอ๋อตัวอยากไปหาเด้พี่น้องเอ้ย คำบอกยากลูกอันกับยายเนาะยาย ไป <laughs> จนหิวเก่าหิวน่าจะสิตาย <laughs> ที่แรกที่พ่อถือผ้าอีร้อยตอนไปได้นะไป ถ้ากันแย่งคำ มีบ่นี่แม่
โอ้ยเก็บมาหน่อยเดียวแต่ตู้เนี่ยมันเหี่ยวมากกับบริษัทเลย
โอ้ยยี่ยานางก็บ่ได้มือนี่สิได้ตำยานางอะไรบัดนี้โอ้บ่แซ่บดอก ยี่ยานางบ่ได้เด้พี่น้องเจ็บมือแสบมือ สิได้ตำใส่กับข้าวเบื่อบัดนี้โอ้โหยสิมาแซ่บคัก ยอมยอมยี่บ่ได้ โอ้เปิดทะเลิกอยู่ ไฟฟงถือคันเด้มันฟงแล้วมันอันอันออกคันเด้ ไฟกับน้ำมันนี่อันตรายแห้ง คันบาดแนวอื่นมีดถือยังพอไข่ได้ โอ้บาดไฟฝืด ไฟพงถือปูบักใหญ่เติบ อันพวกอันก็มีคนหาอยู่บ่แม่
นี่แหละ
พวกไปก่อนไปเที่ยวแซ่แล้วเขาไปแถวนี้อยู่บ่เนาะ
จะไปเที่ยวบ้านนะแม่นะไปเที่ยวบ้านนะ เห็นบอดเอาคนใด
เจ้าเขาเขาบนหามนะไปจังเนาะ โอ้ตัวยากเลย สองกระตาพี่น้อง ไม่ไรจ้า ตามฤดูกาลนะคะพี่น้องค่ะ เราก็ต้องกินเป็นประจำจนกว่ามันจะหมดฤดูเดี๋ยวก็เบิดดอกพี่น้อง ห่อขาวเธอที่หนึ่งเธอที่สองก็อย่างอึดแล้วเนาะแม่ ดับผมบ่ห่อขาวนี่แม่
โอ้ยเดือนดับแล้ว
ดับแล้วก็เพ่งบัดนี้เนาะ
โอ้ย
เก้าดับกับสิบเพ่ง
อืม
ต้มกับใส่ตู้ไว้แล้วก็ คอยลาบทยอยลาบซีนกินบัดนี้กินกับลาบซีนโอ้พี่น้อง ขุดจิโร่มาป่นกินกับต้มหน่อไม้ไล่โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง มันน่าสิได้ไปไสแหละขุดจิโร่จีนายกะ แต่ขุดจิโร่ได้สามสิบไปกว่าโตก็ตื่นแล้วก็พอได้ป่นอยู่กันสามสิบกว่าโตกะ
พูดอิสุกิอย่าง
หาหมอเทือนก็ยังเห็ดสุกินบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ไปแล้ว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 โอ้โอ้
อืมย่านบ่สูงนะ
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ว่าอาไม่ส่ง
ไปแล้วโอ้มาบอกว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาในดองหมดไปนำ
บอก
ไปแล้ว มากินแล้ว โอ
ต้น้
ยมันเข้ามาได้ยังแม่ อันเดียวกันเลยค้าเดียวแต่บัด
น้ำพออยู่หมู่อ่อนไปสองคนกลับมากินแกงหน่อไม้เลยมัน
อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ด
มันไปแหวะเอาผักหอมเปรย์น้ำบ่ล้อมมาให้แน่
เฮ้ย
มาปลูกเอาหลายๆมันบ่ได้มันหลาย ว่าสิบอกกูเช้ามันบ่ซื้อ
เป็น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  น้ำตาพันหน่วยให้น้ำตาพันหน่วย
หายเทได้สูงมือกับพอมา คือบ่มาเอาน้องให้ป้าเลย
มีเครื่องนะ ได้ได้บ่แม่
นี่เด้ลูกกระเบิ่งเอากลัว
เย็นบ่แม่
อืม
มันก็เย็นแล้วจะมาเฮ็ดกับแม่ได้แม่ที่สองกับหน่อไม้แล้วแม่จะสิไปอาบน้ำด้วยกันมันก็บ่ได้อีมันคาว
ฉันก็บ่ได้กิน
มันก็บ่ได้กิน มันบ่เฮ็ด
เฮ้ย
หามาแล้วก็ต้องเฮ็ดพร้อม
โอ้ยพอบ่เอาเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเอาลงเอาลงเอาลงเออเอาลงเออเอาลง
โอ้ยแกงน้อยๆนี่เฮาอยากมีน้ำยานางคักๆเลยเนาะทางเบิ่งสิคมเหงยีให้มันได้ก็ ต้องได้พี่น้องบ่ได้ก็ต้องได้ กินดูพี่น้องแม่นกินดูอีหลี
มาเดี๋ยวมาขึ้นขึ้นขึ้น
แต่ว่าคู่ศีลพู้นเลยพี่น้องพอทุกๆวันศีลแล้วเขาสิไปหาหน่อไม้ไล่ ไปยังจังไปวันศีลเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องว่าง
บ่ ขี่น้อยลงลงเออ
ก็บ่มีแนวกินอีก ทำบ่ไปหาหน่อไม้ไล่
บ่
งดกินสิ่งที่ บ่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในวันศีลพี่น้อง
โยโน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  ให้ให้น้องให้น้องขี่ เออให้น้องหัวอะไรแล้ว
มียังชมจะขึ้นล่อ
เออ น่ะเราหัวน่ะน่ะ เออ อีร้อยใหญ่เลยนะน่ะน่ะหัวควันน่ะ
ให้อยากขึ้นล่อโอ้ยหมดเอ้ย
ใหญ่แล้วใหญ่แล้วนี่นะ เอาเอาเอาเลย นี่นี่นี่ โอ้ยแม่เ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 ก็บแม่เอ้ยแม่โอ้
อะไรอะไรป้าถ่ายคลิปนี่อะไร เอกลักษณ์ของซ่องนี่ก็คือวุ่นวายพี่น้อง
โอ้กระแพงเลยไม่ใช่ไม่ใช่เลยไปหัวควันเธอโอ้ย
ของทุกๆซ่อง
เล่นน้ำเอาเลยเอาเลย
เอาหมดให้ยังกระดอกกระเดียถ้าป้าเจ็บปานปวดเฮ้ยเนาะ เจ้าเด้อขยันปลาหายเด้อ บัดมิดมิดบัดเดียว ใส่กระดูกนั่นเนาะแม่
หัวควันเจยโอ้ยแล้วสิเล่นนี่นะก็เอามาแล้วออกก็เสียออกก็เสียออกก็เสียออกแล้วก็เสียออก
แป้งนัวใส่อัน
อะไรเลยเขาเลยเขาไปเขาไป
แกงหน่อไม้ก็หมดแล้วพี่น้องจ๋า
เขาไปเขาไปเอาเขาไปเลยเขาไปเลย
มาลงมา
ปักขึ้นโล
และสู้สิเมื่อกี้แกงหน่อไม้เดี๋ยวสิไปสวนบ่
ไปเอามาเที่ยวถือไป
เออ
โล
รอ
ไม่อยากขึ้นโลเราได้
ตื่นกันยัง
ปล่อยเขาแม่
แม่มาเบิ่งดู
สีเข่าให้ในเด้อลาวาเด้อ
ไอ้น้องตัว ว้าวเยี่ยม อ่าเออแล้วขึ้นแล้วก็เออ เขาเป็นดิ เขาเป็นเลย
มันแข็งนะพี่น้องกะ บรรยากาศฝนลินพี่น้องบอกคิดแต่ฝนสิตก พายุเขาบ่หอดมือได้เนาะ ก็นั่งปอกหน่อไม้เหมือนเดิมนี่แหละพี่น้อง
อันไปกันเนาะบัดนี้ เยี่ยมว้าวเพื่อน
บทนานเอื่อยไปกับไปไปป้าแล้วมันหายได้บันอีกนะจ๊ะ
ว้าวเพื่อนเยี่ยม ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ
โอ้ยแมงวัน
เอาเอากระจาตัวนั้นเอามาเบิ่งดูตัวน้อย
เนี่ย หน่อยแห้งเนาะของหลักเนาะ พี่น้อง
มันมีอันน้อยอันน้อยก็ได้
เอออันใหญ่ก็มีอันน้อยก็มีโอ้ตกน้ำน้ำสะโพกจากน้ำ พี่เรียกว่ามันซับปู
จักแบบนั้นเอายาวเอาซับนั่นไอ้ที่เรากูจะบอกกูสอมพร้อมโลด
ผู้ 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 ผู้
คนมาได้ลายก็มาสอมออกกับสิยังอีหยัง
แค่กะแค่
ที่นี่เรา ส่งไปกองส่งไปไทยส่งมาหน่อยนะ
มันหกทงมันกวกเนาะฮักทำได้กะ แกงแต่แหนงมันแล้วก็บ่อยากแซ่บเลย
โอ้
หน่อตั้งมันนี่ก็แซ่บเลยเนาะ
มันแกงเสร็จ ไม่ มันบ่เสร็จมันหน่อไม้นี่แหละมันบ่มีมันยากนี่ มันดูมันเอาทางหากโอ
อืม้
ย
จำเสียมาปลูกนี่วะ
สุดบ่พอ
เอาดวงมันใส่น้ำก่อน
มันเอามาหยังอันหากมัน ต้มให้มันกินซะบ่
<laughs> แม่จะต้มแก่ๆแล้วก็เลือกไว้ <laughs> อ้าวเว้ย แต่ก็สิด่าหัว นี่ ยากคือง่ายง่ายคือยากพี่น้อง ลักปอกอันใหญ่ใส่น้ำก่อน
โอ้ยบ่พอแล้วบ่
จังวะแนมเลยอยู่ดิ
จะกินมัน
ชินางกินแซ่บๆรวมมัน ผักแหวนนะแม่เนาะ
มันจะว่าเอานะ ลูกคือหยัก ไปนั่งกินหลัง
จะได้ผัดลูกให้จะได้ผัดป้อนเขา สิเฮิงยังนี่ จะสิได้อันจะสิได้แกงตอนไหนก็ยังบ่ฮู้ยันบ่ายผู้เด้อ ขนาดว่าบ่ได้อยู่เด้อพี่น้องบ่แต่ปอกหน่อไม้ต้มหน่อไม้แล้วก็ ตำอันแล้วก็ยี่ยะนางไว้ตำข้าวเบื่อนำก็บ่อยากทันบ่ได้คงบ่ได้เฮ็ดแต่อย่างเดียวเนาะ แล่นหันแล่นนี่โง่หันโง่นี่ จะได้ผัดลูกกินนม จอกๆหันแจ๊กๆนี่ มันหลุดบ่เป็นอันแล้วหลุด เพื่อหลุดเพื่อได้แกงพอทอดย่ามป้อนเขาลูกแล้วพอไปป้อนเขาลูกก้อนเผาว่าป้อนเขาลูกมาแกงจังกินแล้วเธอก็แกงแล้วพอทอดป้อนเขาลูก แกงแล้วป้อนป้อนเขาลูกแล้วจังได้มากินเผาว่าโอ้ยปีนไปไปมาอยู่ ไม่ได้ง่าย เห็นเต็กมาสวยแบบนี้เห็นกระเต็กโอ้ยบายพุ่น
พอไปแต่เช้าอยู่ไปผัดไปขาวดงอันทางอ่ะมันบ่ได้เดี๋ยวจังได้ขวมทางไป
โอ้ยบ่ได้ขวมทางโลด
อืมบ่ได้ขวมทางโลดหลับไปหาบางดอนมาก่อนว่ามันมีแต่ หาบ่ได้บ่ได้หน่อไม้สองอันบ่ขึ้นก็บ่ได้ไปก็บ่ได้
จะไปยังจึงบ่พากันเขาโดนโลด คันไปบ่ฮู้โดนนี่ไปบ่ได้ได้พี่น้อง เห็นว่าเขาเจ้าจังอยากไปนำนะเขาเจ้าบ่เคยไป หลายคนไปได้ ใส่กระดูกงัวพร้อมพี่น้อง โอ้อีลอยไอ โอ้ยแก่เลย พอเนาะ แกงบ่หลายพี่น้องแกงหลายก็กินไม่หมด เสียดายมักพริกแป้งนัว
มามามาสูตรอะไรมาไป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 เห็ด ที่สองใส่ซ้ำแล้วก็สิไปหาน้ำบัดนี้ ที่ล่างก่อนสองมาล่างก่อน สองที่ใส่แม่
เอาตัวต่ำมันมา ตาใหญ่กว่าท้อง บ้างเถื่อแกงแล้วพัดมีผู้โพผู้เวมาเด้
โอ้ยไปโผล่โผล่มาเลย
แกงน้ำไม้เด้อ
ตัวเองถูดออกโอ้ย จะแม่นจ้ะ
นี่หน่อสำนีมันแซ่บ
มันนะต้มนี่ต้มไปแซ่บคือกัน
หน่อตั้งมันนะ อันนี้แกงมาได้มีแต่แหนงมีแต่แหนง อืม ถ้าลืมซื้อพี่น้อง บ่แม่นหยังซื้อนี่มันบ่อยากสดปานใดสดแต่บ่อยากตักปานใดเนาะแม่เนาะ หาเองค่ะนี่อร่อย สดๆจากกอเลย เมื่อก่อนทีมงานบรรณมงไปบุก จากบุกดอนไหนดอก อะไรบอกไปบอกมาผัดพอแล้วพอแล้ว พอพอพอบ่พอจะเถื่อ แกงไรก็กินบ่แซ่บ บ่เกี่ยวพี่น้องคันแกงแซ่บก็แซ่บเนาะ เหียดยาวตาแตกพี่น้องไปก็เด้อไปก็เด้อไปก็เด้อ
โอ้ยสอมมันแล้วสักก่อนจะกินไปอาบน้ำแต่มันก็หมดแล้ว
สมโตเจ้าก็
แล้วเด็กน้อยเข้าไปอันนั้นมาเฮ็ดอีกกับข้าวอีกคือเก่า มันดองใส่
ค่ายอันนี้พี่บ้านนั่นไม่ดองเนาะ ปันบกดีไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่ายังบ่ได้ยิน โอ้อีหมดยังบ่ได้เศร้าอยู่ โอ้ ยังกะกีกะกีอีกอยู่
มันจะถูกลายเนี่ยมันเศร้าเลยอีก
หายล่ำหายเลย มันสิเศร้าง่ายๆ จักสิทุบทำไมแล้วหรือบ่สิได้เอาลูกกินนมก่อน หน่อไม้ไผ่คืออ้าวเอียงอะนะ โอ้ยแมงวันเด้อพี่น้องมึงดูไปจับกับตัวบ่อนกองโค้งโค้ง เอียงเด้อนี่
เป็นยังคือปลาเปื้อน
อ้าวลูกผู้ใหญ่กับผู้ของเรา
โอ้
นี่เอ้ย
ยังใบเอาอยู่บ่เดิน
ใบเอาตัวต่ำมันเหย
มวย กินบ่หมดสิได้ได
อืม สวยพี่น้อง ปลอกน้องไม่ได้จ้าไปก่อนนะจ้า